สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปบนสุคู่สุคนมากินแกงหน่อไม้ใส่ผักหวานใส่ฟักทองน้ำยายน้อยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะข้าวเหนียวกับบัวลายค่ะนึ่งน้อยเดียว เขากินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะก็นึ่งน้อยเดียวจ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีเป็นทางการค่ะมาค่ะ แซ่บๆน้ำยายน้อยเลยจ้ะ โอ้ยบ่วงประจำบ่วงประจำตำแหน่ง ใหญ่ขนาดเลย ขอเปิดพัดลมเด้อพัดลมจะรบกวนไมค์อยู่บ่ เดี๋ยวยายน้อยขอปิดพัดลมดีกว่า ยายน้อยบ่แน่ใจย่านมันรบกวนไมค์เนาะค่ะเนาะ หันพัดลมไปแล้วค่ะ บ่แน่ใจย่านเพิ่นรบกวนไมค์ ใส่ฟักทองมันๆเลยค่ะ ตอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งอืมแซ่บ ฟักทองมันมัน แซ่บค่ะฟักทองแซ่บ อืม ยายน้อยไปหาเห็ดขอนขาวมันบ่มี เพิ่นหยุดสงกรานต์ บ่มีของ แล้วได้เห็ดหูหนูกับเห็ดอัน เห็ดโลตัสดอกดำๆมาใส่ ยายน้อยบ่ค่อยมักกินเพิ่น กินเพิ่นบ่แซ่บ เพราะว่ามันบ่มีเนาะค่ะเนาะ มันบ่มีค่ะ หากระดาษทิชชู่ บวบ บวบมื้อนี้บวบบวบมื้อนี้บ่มีบวบหอม ได้บวบเลี่ยมมาใส่ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ทั้งแซ่บ เอฟ ซี เอ้ย ยายน้อยแกงบัวลายจ้ะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้สดเด้อ หน่อไม้สด อืมฟักทองแซ่บขนาดเลย เห็ดหูหนู หามาแต่ป่าใหม่ๆแกงเนาะ ฮ้อนเนาะหิวๆเนาะแซ่บๆเลยค่ะ อืม ฮ้อนน้ำตาเล็ด อืมจืดเด้อลูกโดด อืม แซ่บ ฟักทอง ฟักทองเนื้อแน่นๆเลย อือหือ เนื้ออะไร ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แกงใหม่ๆก็กินเลยเนาะยังแซ่บเนาะ ผักหวาน ผักหวานยอดน้อยๆ น้ำยานางข้นๆเลย มันบ่มีปลาใส่ ปลาใส่แซ่บๆมันๆ ถ้ามีปลาใส่ก็สิแซ่บกว่านี้ ปลาอัน ยายน้อยไปซื้อนะมันมีตั้งแต่โตเป็น ปลาตายบ่มี พวกปลา ปลาไอ้ปลานิลปลาอหย่างเต้นดงๆอยู่ ไปตลาดสดบางกะปิคนหลายหลาย พ่อค้าแม่ขายจนบ่มีอันของขาย คนเขาเจ้าเที่ยวสงกรานต์เมื่อยแล้วเขาเจ้าก็ ไปแวะตลาดสดซื้อกับข้าว ซื้ออาหารการกินเมื่อกิน คนหลายคัก ยายน้อยไปตอนค่ำ เคี่ยวตะไคร้ นี่ค่ะฟักทองค่ะแซ่บแซ่บ น้ำตาเล็ดได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อนนังเพชร แม่ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบอร์ทุกคู่ทุกคน ญาติพี่น้อง เข้ามาติดตาม ยายน้อยมากดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยมาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เด้อจ้ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณขอบคุณเบิดสุคู่สุคน ปีล่าฟ้าใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ อืม แซ่บแซ่บ เดี๋ยวลืมหาฟักทองก่อนเด้อฟักทองเบิดหรือยัง ผักหวานก็หลายอยู่จ้ะแต่ยายน้อยบ่ได้เฮ็ดเบิด ฟักทอง ผักหวานก็ได้อยู่หน่อไม้ก็ได้อยู่ แต่บ่ได้เฮ็ดหลายจ้ะเฮ็ดแค่พอกิน กินผู้เดียวกะเฮ็ดประมาณถ้วยหนึ่งก็พอเนาะค่ะเนาะแซ่บๆเลยจ้ะบ่กล้าโม่มเบิดเผ็ด <laughs> หันบ่กลับก็บ่แซ่บหันกลับก็เผ็ด <laughs> เผ็ดหูหนูคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายจะแค่นี้เด้อจ้ะ พี เอฟ จี จ้ะอิ่มแล้วค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาเนาะค่ะเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามมาคอมเมนต์มารับชมคลิปให้ยายน้อยเด้อจ้ะยายน้อยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินทองไหลเข้าบัญชีเนาะค่ะเนาะมีแต่ความสุขดีตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้อปีล่าฟ้าใหม่แล้วก็ได้สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะอิ่มแล้วค่ะ